สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคยอ่า <laughs> มาผู้ชมมามาเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผม มาเจอกันทุกครั้งต้องทำกำไรกันทุกทีทุกครั้งไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะโอเคขอแนะนำนิดนึงสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามมันได้เลยที่ แอด BOTCHANA เมียด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอะไรกันนั้นนะจ๊ะนะโอเคมาผู้ชมวันนี้ผมมาพร้อมทุน เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ ตรงนี้เลยนะและเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ผมดูจากกราฟสถิติแล้วเนี่ยบาคาร่าน่าเล่นมากเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่บาคาร่ากันเลย โอเคพอเข้ามาแล้วนะครับผมเจอกราฟแบบนี้สวนบอทไปเลยผู้ชมแล้วก็รูปแบบการเดินเงินของผมนะครับเป็น step เดิมนะเดินเงินลาบูแชร์นะเน้นจบเร็วจบไวกำไรงามต้องไว้ใจลาบูแชร์เท่านั้นนะแล้วก็กำหนดกำไรเป้าหมายวันนี้ผมจะเอาสัก สักเท่าไหร่ดี อืมเก้าหมื่นสามสามสามหมื่น สามหมื่นห้าไหวไหม สามหมื่นห้าน่าจะไหวนะผู้ชมนะประมาณสามหมื่นห้านะครับผมแล้วก็ขาดทุนไม่เกินเก้าหมื่นห้า เอาเต็มๆไปเลยนะเต็มกราฟเต็มคาราเบลนะ <laughs> โอเคแล้วก็เอ่อชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นไปที่ หนึ่งพัน แล้วกันนะผู้ชม safe safe หน่อยแล้วกันนะโอเคสร้างบอทไปครับ พอสร้างบอทเสร็จแล้วก็ยืมที่จะเริ่มบอทนะเพื่อเป็นการเสียเวลาในการกำไรให้กับเรานะผู้ชม โอเคในตานี้มาหรือเปล่าอ่ามาในตาที่สามสิบสามตัวที่หกมาพอดีนะผู้ชมนะ <laughs> รอบนี้บอทบอกว่า player มาแน่นอนนะครับผมแต่รอบนี้เราสวนบอทไปนะไม่ใช่รอบนี้หรอกในการตั้งค่าของเรานะครับผมเราตั้งค่าไปที่สวนบอทนะเราสวนไปที่ player เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร และผลออกมาเป็น player ชนะไปนะผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายนะครับผมรอบแรกมาแพ้อย่างนี้ แม่น่าเสียดายจริงๆ <laughs> ไม่เป็นไรผู้ชมไม่เป็นไรยังเหลืออีกตั้งหลายไม้นะครับผมมีแพ้ก็ต้องมีชนะมีชนะก็ต้องแพ้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา basic พื้นฐานอยู่แล้วนะครับผมรอบนี้เราก็เสียกำไรไปที่ หกพัน นะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้ชมเหลืออีกตั้งหลายไม้นะโอเคแน่นอนนะก่อนจะถึงกำไรเป้าหมายเดี๋ยวคงต้องใช้เวลาสักนิดสักหน่อยนึงนะครับผมเดี๋ยวผม fast forward ไปแล้วเราเข้ามาเจอกันทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะผู้ชมนะเดี๋ยวผม fast ไปเลยนะสาม สอง หนึ่งไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายที่เรียบร้อยแล้วนะผู้ชมนี่บอร์ดบอกว่าดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราปิดไปเลย ปั๊บโอเคเดี๋ยว refresh หน้าสักรอบ ปังนี่ผู้ชมกำไรผมมาแล้วนะครับผมในกระเป๋าตังค์ผมดูสก่อนนะหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบตรงนี้เลยผู้ชมโอ้โหนะมารวดเร็วทันใจเหลือเกินนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการเล่นสักหน่อยดีกว่านะผู้ชมนะ ปั๊บนี่ผู้ชมเล่นไปทั้งหมดนะครับผมสิบหกรอบนะผู้ชมเล่นไปทั้งหมดสิบหกรอบนะชิปที่ลงรอบล่าสุด เจ็ดพัน กำไรรอบล่าสุด หกพันห้าร้อย เอ้ย หกพันหกร้อยห้าสิบ ตรงนี้ผู้ชมโอ้โหสิบหกรอบสั้นๆนะครับผมแม่นะชนะรัวๆนะดูจากกราฟแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราดูที่กราฟรายได้สักหน่อยดีกว่านะผู้ชมเริ่มจากตรงนี้มานะแมตช์แรกแล้วก็แพ้ไปนะครับผมแล้วก็กำไรกำไรกำไรมาแล้วก็แพ้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กำไรกำไรแพ้กำไรแล้วก็แพ้แพ้มากำไรกำไรนะครับมันจบตรงนี้นะกำไรรอบล่าสุดนะ หกพันหกร้อยห้าสิบ กำไรสะสม สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะรอบนี้โอ้โห ได้ lucky coin มาเก้าร้อยนะผู้ชม โอเค ก็จบกันไปแล้วนะผู้ชมนะจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เจ้า BOTCHANA เออ อ่ะโอ้หายใจไม่ทัน <laughs> หายใจไม่ทันขอพักน้ำลายแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคก็จบกันไปแล้วนะผู้ชมนะกับเจ้า BOTCHANA ในรอบนี้นะครับผมใครที่สนใจสูตรนี้ก็เอาไปลองไปเล่นกันได้เลยนะแต่สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่นะอยากลองเล่นก็สามารถเข้ามาทดสอบกันได้เลยที่แอด BOTCHANA นะครับผมมีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมแอดไลน์เข้ามาได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะ นะแอดมินไม่กัดอยู่แล้วนะครับผมให้คำแนะนำกันดีทุกคนนะโอเคก็ จบกันไปแล้วนะผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้คลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆก็ฝากติดตามที่ช่องนี้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ